อย่าลืมนะคะ ฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันหน่อยเลย ร้าน CookieLand Shop นะคะ บริการเติมเกมนะคะ หลากหลายเกมเลยนะคะ เติมสนุกไม่สะดุดนะคะ ต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะคะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ต้อง CookieLand Shop เลยค่ะทุกคนนะคะ ฝากมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ เซฟให้ contact นะคะ อยู่ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วสามารถดูกันได้เลยนะทุกคน สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง8bahtz ค่ะ วันนี้เซฟก็จะพาทุกคนมาดูในส่วนของคุกกี้ดาร์กโกโก้กันนะคะ ซึ่งเซฟเนี่ยนะคะก็นะหายไปหลายวันเนาะพอดีเซฟไปออกบูธนะคะกับทางบริษัทของเซฟเองเนาะก็เลยแบบว่าอาจจะแบบล้านะทุกคนเลยแบบไม่ค่อยได้มาอัพคลิปให้ วันนี้ไหนๆก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้อดีของการเอาไว้คุกกี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ข้อเสียคือใช่ค่ะ อาจจะแบบเสียเงินนิดนึง หรือถ้าเกิดใครดวงดีเนี่ยก็น่าจะได้เอาไว้คุกกี้แล้วเนาะนะคะจำนวนดาวที่เรามีกับเอาไว้คุกกี้เนี่ยแยกกันนะคะ ทุกคนเหมือนเขาเนี่ยจะเอาสองส่วนเนี้ยมารวมกันเนาะ เอาไว้คุกกี้นะคะจะเป็นการอัพอีกส่วนหนึ่งณตรงนี้ค่ะ ในส่วนของ skill ตรงนี้นะคะ จากที่เซฟดูเนี่ยเซฟรู้สึกว่ามันน่าจะรวมกับทางของเอาเวคุกกี้บางส่วนแล้วแหละเนาะนะคะ ก็ skill ของเขาหลักจากที่เราเห็นหลักๆเลยนะคะ จะมีการฟาดดาบลงมานะคะอีกฝั่งนึงจะมีการติด debuff นะคะ บาดแผลเนาะบาดเจ็บนะคะ มีลดความเสียหาย critical ส่วน skill อื่นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ตรงนี้นะคะ เมื่อการเริ่มการต่อสู้นะคะ จะใช้พลังแห่งราชวงศ์เพื่อเพิ่มการลดความเสียหายของเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด และจะเพิ่มพลังป้องกันค่ะ ให้กับเราคุกกี้สายจู่โจม ที่อยู่ใต้บัญชาการราชการนะคะไม่ใช่ราชการเนาะราชานะคะ รวมถึงมอบ buff นะเพิ่มการลดความเสียหาย และ buff นะคะการดูดซับความมืดให้แก่คุกกี้นะคะ Dark Choco อีกด้วยนะคะ ดูดซับตรงนี้คือเหมือนกับว่าทำ damage ไปเท่าไหร่ ดูดซับกลับมาเป็นเลือดนะคะตรงนี้ ดาบใหญ่ทะลวงนะคะ 95.0% ค่ะของพลังโจมตีนะคะ บวกความเสียหายเพิ่มเติม 60% ต่อการบาดเจ็บ 1% ค่ะ จำกัดสูงสุดเนี่ย 2,000 นะคะ เปอร์เซ็นต์ด้วยกัน แล้วก็ใบเนาะ 1.7 วินาทีค่ะ มีการบาดเจ็บเนาะ ลดพลังชีวิตสูงสุดค่ะ 20% นาน 10 วินาทีนะคะซองซับสูงสุดได้ถึง 2 อันด้วยกัน บาดเจ็บเพิ่มเติมจากการจู่โจมและสายป้องกันนะคะ ลดพลังชีวิตนะคะ สูงสุด 12.5% นาน 10 วินาทีสำหรับสูงสุด 2 อันนะคะ ตรงนี้สำหรับใครที่แบบอีกฝั่งหนึ่งเนาะเป็นสายจู่โจมกับสายป้องกันก็จะโดนลดนะคะ ตรงนี้เพิ่มเติมอีกนะคะ บาดแผลร้ายแรงนะคะ เพิ่มการจำกัดการบาดเจ็บสูงสุดนะคะ ให้เป็นเนาะในส่วนของ 50% นาน 10 วินาทีด้วยกันค่ะ จะเห็นว่า skill ของพ่อดำเยอะมากๆเลยเนาะมีลดความเสียหาย critical นะคะ 12.5% นาน 10 วินาทีเนาะหมดเลยนะคะ ส่วนใหญ่ซ่อนทับสูงสุด 2 อันด้วยกันนะคะ มังกรขาว มังกรดำนะคะ 1,335% ของพลังโจมตี บวกความเสียหายเพิ่มเติม 135% ต่อการบุกรุกความมืด 1 ครั้ง ซึ่งตรงนี้นะคะจำกัดเนี่ยจำกัดเป็น 900% เนาะตรงนี้นะคะ ตีว่า อ่ะ 900 หาร 135 นะคะ ตีแล้วประมาณ 6 ครั้ง นะคะ โดยประมาณ <laughs> เพิกเฉยนะคะ ต่อการลดความเสียหายมังกรขาวดำนะคะ 30% ค่ะ เพิ่มความเสียหายธาตุมืดเนาะอีกตั้ง 20% ซ่อนทับสูงสุดได้ถึง 2 ครั้งด้วยกันถึง 40% ค่ะทุกคนนะคะ การบุกรุกความมืดเนาะลดอัตราครินะคะ 25% เลยนะ 25 วินาที ลดการฟื้นฟูที่ได้รับ 5% ซ่อนทับสูงสุด 2 อันด้วยกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยใน arena นะคะน่าจะดีมากๆเลยนะคะ ในการลงด่านก็อาจจะอีกเรื่องนึงอ่ะ skill มืดมนตรงนี้นะคะไม่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้นาน 5 วินาที ลดพลังป้องกัน 30% ถ้าเป็นคุกกี้นะคะที่เป็นอันบนเนาะตรงนี้เป็น monster นะคะไม่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้นาน 10 วินาที และลดพลังป้องกัน 20% ลดพลังโจมตี 28% นาน 10 วินาทีซ่อนทับสูงสุด 1 อัน ตรงนี้ค่ะก็เป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงใช้พ่อดาร์กโกโก้นะคะที่เอาเวคุกกี้แล้วเนี่ยแล้วลงในส่วนของด่าน บิดยีสนะคะ4-30เนี่ยแล้วผ่านนะคะ ก็อาจจะมีตรงนี้เนี่ยเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งด้วย ตรงนี้ค่ะนะคะในส่วนของพลังแห่งราชวงศ์ภูมิคุ้มกันบาดเจ็บและช็อตนะคะ บวก debuff 30% ค่ะ เพื่อนร่วมทีมนะคะได้อะไรบ้างเนาะเพื่อนร่วมทีมได้การลดความเสียหาย 20%ค่ะ นี่คือตัวเองจะได้รับภูมิคุ้มกันบาดเจ็บและช็อตเนาะนะคะบัญชาการไม่ใช่บัญชาการเนาะบัญชาแห่งราชา ตัวเองได้อะไรบ้างนะคะ เพิ่มพลังป้องกัน 15% นะคะแล้วเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดถึง 25%คุกกี้ที่เป็นสายจู่โจมนะคะ เพิ่มพลังโจมตี 10%ค่ะ คุกกี้ dark choc นะคะ หรืออ๋อลูกชายนะคะ dark choco คือลูกชายเนาะเพิ่มการดูดซับความมืด 50% เลยนะคะ แล้วการลดความเสียหาย 25% อุ้ยไม่ใช่สิ ดูดซับเนี่ย 50 เลยทุกคน อุ้ยแสดงว่าพ่อลูกผูกจิตนะคะ น่าจะต้องมาอย่างแน่นอน อ่ะ เอาเวคุกกี้มีอะไรบ้าง มาดูกันดีกว่านะคะ เอฟเฟกต์ผู้นำตรงนี้เนาะนะคะ จะได้รับสิ่งนี้ค่ะ ถ้าเกิดเขาเป็นผู้นำของทีมนะคะ มันจะมีขึ้นอยู่เนาะ ดูดซับความมืดค่ะ เหล่าคุกกี้ธาตุมืดจะดูดซับพลังชีวิตเท่าค่าความเสียหายที่สร้างให้กับศัตรูที่กำหนด ซึ่งการดูดซับความมืดจะไม่รวมถึงการฟื้นฟูพลังชีวิตด้วย เมื่อเป้าหมายนะคะ ความเสียหายเป็นคุกกี้เนี่ยดูดซับ 2%ค่ะ ของความเสียหายที่สร้างบวกดูดซับเพิ่มเติมเนี่ย 5% ต่อ debuff การบุกรุกของความมืด 1 อัน ซ้อนทับสูงสุด 10% เมื่อเป้าหมายความเสียหายเป็นอย่างอื่นนะคะ นอกเหนือจากคุกกี้เนาะก็จะ 25 ไม่ใช่ 25% 42.5% ของความเสียหายที่สร้างนะคะ แล้วก็ดูดซับเพิ่มเติมเนี่ย 0.5% ต่อ debuff การบุกรุกความมืด 1 อัน ซ้อนทับสูงสุดเนี่ย 10% เลยนะคะ ซึ่งเราสามารถซ้อนทับไอ้บุกรุกความมืดเนี่ยประมาณ 6 ปะนะคะ ถ้ามากที่สุดเนาะ แต่ว่ามันอยู่ขึ้นอยู่กับเวลาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น skill นะคะที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่นะคะ ว่าแบบมีอะไรบ้างนะคะ เมื่อแบบ awake แล้วณตอนนี้นะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะว่าเวลาใช้งานจริงเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ แล้วตรงไหนเนี่ยที่มันดูดซับยังไงบ้าง ไปดูกันเลย โอเคค่ะทุกคนนะคะ มาค่ะ ช่วงสำคัญที่สุดคือทำไงให้เลือดบอสไม่ฮิวนะคะ เซฟพยายามแบบว่า โอเคนะคะทุกคนปึ๊บมันจะ เลือดจะไม่ค่อยเด้งมากขนาดนั้นนะคะ จะไหลไปเลย โอเค ไหลตามน้ำไป ฟาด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  ไม่ให้ฮิวค่ะ ไม่ให้ฮิว เอาแล้วฟาดดาบไปนะคะ เว้ยเมื่อกี้ใช้พ่อดาวชับไปนิดนึงนะคะ เลื่อนฮิวมา 10M เลย ไม่ให้ฮิวอ่ะไม่ให้ฮิวไม่ให้ฮิว ไหนไหนวะ โอเค ปึ๊บนะคะ ฟาดไปก่อนเลยค่ะ เปิดศึกก่อนเลย ก็ฟาดทีนึงปึ้ม ไม่ให้ฮิวค่ะ ไม่ให้ฮิว เด้งนะคะ เหมือนจะพยายามเด้งสู้นะคะ ดูดซับค่ะ ดูดซับ ดูดซับไป โอเคมา อย่าฮิวนะคะอย่าฮิว อันนี้ค่ะดูซับตรงนี้ไปด้วยนะเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่า ทำ damage ไปยังไงบ้างนะคะแล้วก็ ดูดซับยังไงบ้าง โอเคค่ะ อันนี้เนี่ยนะคะตัวของบิสกิตเนาะที่เซฟเนี่ยเพิ่มพลังนะคะโจมตีในด้านมืดไปเนาะ เพิ่มไงเขาเรียกพลังโจมตีธาตุมืดนะคะให้กับพ่อดาร์กไปนิดนึงเนาะแล้วก็แต่ละตัวนะคะก็คือทำ damage แหละที่จริงมันจะจบเร็วได้มากกว่านี้นะคะอันนี้เซฟเล่นแบบ play safe มากๆ อันนี้คือการฟื้นฟูนะคะที่ ได้รับมานะคะก็ในส่วนของพ่อดาร์กนะคะบราวชูก้าเนาะนะคะตรงนี้ที่แบบดูดซับเนาะในส่วนของจาก damage ที่ตัวเองทำมานะคะ เอาละค่ะนะคะอย่างที่เซฟบอกไปเนาะในส่วนของการดูดซับนะคะในส่วนของความมืดนะคะก็คือเหล่าคุกกี้ธาตุมืดเนี่ยจะดูดซับพลังชีวิตเท่าค่าความเสียหายนะคะที่สร้างให้กับศัตรูเนาะตามที่กำหนดเพราะฉะนั้นแล้วที่เราดูเมื่อกี้นะคะว่าบราวชูก้าเนี่ยนะคะมีการฟื้นฟูด้วยเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะมาจากในส่วนของการเอาเวคคุกกี้ตรงนี้ไปนะคะทุกคนก็เลยยังไม่ได้รีวิวเลยเนาะว่าบราวชูก้านะคะเป็นยังไงบ้างเนาะก็รู้สึกว่าการลงด่านในวันนี้รู้สึกโอเคถ้าเราต้องเจอด่านบอสที่มันจะแบบแพ้เนาะหรือเสียเปรียบต่อธาตุมืดตรงนี้นะคะไม่แน่ในบิตเลสนะคะตรงนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันเนาะเพราะเซฟเนี่ยไปลองลงมาแล้วนะคะน้องก็จะมีการฟื้นฟูแหละซึ่งวันนี้ตั๋วหมดแล้วทุกคนนะคะเดี๋ยวถ้าตั๋วมันรีมาเมื่อไหร่นะเดี๋ยวเซฟเนี่ยพาทุกคนเนี่ยไปลองลงเนาะแล้วก็ไปดูกันนะคะในส่วนนี้และใน part ของ arena นะคะพ่อดาร์กนะคะคนใช้เยอะมากๆซึ่ง5วันแล้วทุกคน ทุกคนดู5วันแล้วเซฟยังไม่ได้ลง rank เลยนะคะเดี๋ยวเซฟไล่เนาะไล่ลงดีกว่านะคะจะเอาเซตทีมใหม่ไปใช้ด้วยนะคะไหนๆพ่อดาร์กก็มาแล้วนี่ เดี๋ยวน่าจะใช้นะคะคล้ายๆในส่วนของฝั่งที่เขาเนี่ยเอาเวคุกกี้ไปแล้วเนาะหรือว่าพวก top ข้างบนนะคะ top 100 top 500นะคะเดี๋ยวเซฟเนี่ยจะลองเอามาใช้แหละทุกคน นี่นะคะ น่าสนใจมากๆในส่วนของ พ่อดาร์กนะคะของเราส่วนลูกชายนะคะน่าจะใช้นะคะในส่วนของ Beast Race ได้นะคะเดี๋ยวยังไงเนี่ยเซฟจะมารีวิวทุกคนดูอีกทีหนึ่งเนาะส่วนการลงนะคะเหมือนบีส ในส่วนของบีสยีสนะคะ 4-30 เนี่ยเซฟก็จะ ใช้นะคะท็อปปิ้งแบบนี้เลย ใช้เป็นโจมตีค่ะ พยายามทำพลังโจมตีให้นะคะ แล้วก็ cool time เพื่อจะได้แบบว่าวน skill นะคะ กลับมาฟาดดาบบ่อยๆ ตรงนี้เซฟแบบไปพอดีมันมี2แถวตรงนี้พอดีค่ะ เซฟก็เลยนำตรงนี้มาใช้งานเนาะ มันเพิ่มความเสียหายของธาตุมืดนะคะ ของตัวเองของพ่อ Dark นะคะ ถามว่าอันอื่นได้ไหมก็ได้เช่นกันค่ะ แต่เซฟรู้สึกว่าถ้าจะใช้เนี่ยไม่งั้นมันต้องใช้ cool time จะได้ฟาดดาบบ่อยๆ แต่ลดความเสียหายยังไม่ต้องใช้เยอะมากนะสำหรับบิดยีสนะคะ 4-30 เนาะก็จะพยายามนะคะ เพิ่มพลังโจมตีไปเลย มันจะได้จบไวๆ แล้วก็จบให้ทันนะคะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็รีวิวนะคะคร่าวๆเนาะก็เป็นในส่วนของคุกกี้ดาร์กโกโก้ตรงนี้นะคะยังไงทุกคนก็อย่าลืมนะคะ สะสมหรือทำ quest กิจกรรมนะ เพื่อที่จะเปิดล็อกนะคะ ตรงอเวคุกกี้ตรงนี้กันค่ะบอกเลยว่าปลดล็อกปุ๊บชีวิตเปลี่ยนสุดๆเลยนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเซฟเนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันนะคะใน part ถัดไปเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย